ณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์
เอาละครับปล่อยตัวยกที่สามครับตอนนี้ ฝ่ายแดงได้เปรียบเท่าเดิมครับห้าต่อสองครับฝ่ายแดงเจ้าพุทโธไฟเตอร์มวยไทยนักชกจากพัทลุง ฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าช้างมงคลสพงษ์อมรครับนักชกจากจังหวัดสงขลาครับ ฝ่ายแดงซ้อมอยู่กทม น้ำเงินซ้อมอยู่สงขลาครับที่สพงษ์อมร ฝ่ายแดงซ้อมอยู่สบุญมีฤทธิ์นะครับผมเตะซ้ายเอาละเจ้าพุทโธครับผม ห้าสองต่อครับฝ่ายแดงเจ้าพุทโธ ฝ่ายแดงอายุแค่สิบเจ็ดปีนะครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินยี่สิบ เอาครับทำท่าจะทวีความมันขึ้นมาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับผม เอาครับดาร์บี้แมตช์ภาคใต้ครับคู่แรกดาร์บี้แมตช์บุรีรัมย์ไปแล้วครับมาดูดาร์บี้แมตช์ภาคใต้กันบ้าง เอาครับ แดงนี่ พัทลุงน้ำเงินสงขลาเอาครับดูวงในกันบ้างไล่แขนอยู่ ฝ่ายน้ำเงินแกจะเป็นรองก็จริงแต่ร่างกายแกดูดีนะครับไฟนี้ผมว่าดูแกแน่นเปรี้ยดีนะครับผม ก็วัดกันที่ฝีมือมวยกันบนในเวทีครับโตหุ้ยต่อยขวาลำตัวครับฝ่ายเจ้า ช้างมงคล เตะซ้าย เอาครับ ทั้งคู่ต่างเอาขาหน้ามาสู้กันนะครับอ่าช้างมงคลก็เตะขาหลังบ้างเอาละครับท่านรองทำท่าจะมีเฮเหมือนกันครับตอนนี้ โอ้แล้วขวาเจอขวา ช้างมงคลเตะซ้าย เอาละครับโอ้ยเตะได้สวยครับดอกนี้ สนุกแล้วครับทำท่าจะสนุกแล้ว เอาละครับ เคยเจอกันมาเมื่อสี่สิบสี่ปอนด์สามปีที่แล้วฝ่ายแดงชนะมาเอาแล้วฝ่ายแดงครับมองพี่เลี้ยงก็จะพุทโธโอ้ยโดนแข้งขวาเข้าไป ฝ่ายแดงแกคุมเยอะครับพิกัดนี้ครับอาจจะมียุบมีย่นได้กับฝ่ายโอ้ยโอ้ยดอกนี้สวยเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงิน อ่าครับช้างมงคลต่อยซ้ายตัวเกี่ยวแล้ว เอาละครับล้มไปอยู่ข้างล่างครับฝ่ายแดงเอาละครับ สับมือแดงอย่างเดียวครับตอนนี้เอาละครับสนุกแล้ววืด วันนี้ช้างมงคลมุ่งมั่นมากครับอ่ามาเจอเกตเดียวกันครับอ่าสนุกครับลุ้นแจ้งเกิดครับวันนี้เอาละครับ ขาใครยังดีกว่ากันเอาละครับ วัดยางกันครับใครจะเสริมใยเหล็ก เอาละครับตีซ้ายตีขวาเอาครับพุทโธคอขวาแล้วต่อยซ้าย เอาครับช้างมงคลขยับเข้าหา โอ้ยเอาแล้วแข้งแรกกับหมัดก็ตอนนี้ เอาแล้วฝ่ายแดงเจ้าพุทโธน้ำเงินเชี่ยวช้างมงคล ฝ่ายแดงได้เปรียบสามต่อสองห้าสามรองตอนนี้เจ้าพุทโธ เอาละขวาสักขวาขึ้น เอาละครับขวาใครใครจะแน่กันปิดไม่ลงครับผมเจ้าช้างมงคล เอาใหม่ครับไม่ลงกันไล่แขนกันใหม่ โอ้ย เอาเวลามึงที่กูที่ครับตอนนี้ เอาครับ สามหมดยกแล้ว ยกที่สามนะครับผม
จากสนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน
เอาละครับจะปล่อยตัวยกที่สี่ครับตอนนี้ฝ่ายแดงก็ต่อราคาคงเดิมนะครับ สองต่อสามรองก็ประมาณนั้นนะครับผมเอาละครับปล่อยตัวยกที่สี่นะครับผม ฝ่ายแดงครับพุทโธไฟเตอร์มวยไทยครับจากพัทลุงน้ำเงินช้างมงคลสพงษ์อมรจากสงขลานะครับผม ฝ่ายแดงนี่ซ้อมที่สบุญมูลนิธิกทมครับ น้ำเงินนี่ซ้อมสพงษ์อมรสงขลานะครับผม เอาละครับ เอาละครับดวลกันแล้วตอนนี้ เอาละครับมึงทีกูทีครับเอาละครับสูสีคู่กี้ตลอดครับมวยครับแต่ว่าราคาฝ่ายแดงดีเหลือเกินครับ เอาละครับฝ่ายแดงล่าสุดเสมอเจ้าเจเจฝ่ายน้ำเงินล่าสุดแพ้เจ้าสายเลือดมาที่ราชดำเนินด้วยกันทั้งคู่ เอาละครับ ใครทำมาก็ผ่านได้ครับยกนี้ครับก็คู่กี้ครับมวยครับฝ่ายแดงต่อห้าสองก็จริงครับแต่ว่าอาวุธมวยนี้ไม่ได้เลยนะครับคือเบียดกันนะครับผมเอาละครับช้างมงคลพาเข้าเชือกตีตี เอาละครับ ฝ่ายแดงคุมเยอะครับพิกัดนี้ต้องลุ้นว่าแผ่วหรือเปล่าครับปลายปลายฝ่ายแดง เอาแล้วทำท่าจะหายใจยาวเหมือนกันก็ฝ่ายแดงครับผมตอนนี้เจ้าพุทโธไฟเตอร์มวยไทย เอาละครับล้มไม่ล้มเรียบร้อยครับทำท่าจะลุกช้าเหมือนกันครับเจ้าพุทโธเอาละครับเจ้าช้างมงคลตีขวาโอ้ยเอาครับ ฝ่ายแดงโอ้ยเอาละครับฝ่ายแดงได้เปรียบสองช่วงตัวเจ้าพุทโธ เอาละครับช้างมงคลเดินเตะขวาโอ้ยเตะยอดหน้าเลยครับดอกนี้ เอาละครับเสมอน้ำมันครับตอนนี้เสมอน้ำมัน เอาละครับเสมอน้ำมันแล้วครับเตะยอดหน้าดอกนี้นะครับผมเอาละครับสนุกแล้ว เอาละครับเสมอน้ำมันเอาครับ เอาละไม่โดนครับสนุกครับตอนนี้เอาครับเสมอแดงแล้วเปลี่ยนเสิร์ฟ เอาครับชิงดำแน่นอนครับทรงนี้เอาละครับพุทโธฝ่ายแดงน้ำมันช้างมงคล เสมอเอาละครับ เสมอโอ้ยเอาแล้วเตะมือกับปีเรื่องครับดอกนี้เอาครับช้างมงคลต่อยขวาไม่ล้ำตีโอ้ยแลกกันตอนนี้ฝั่งหน้าคล้องแล้วฝ่ายน้ำมัน เอาแล้วฝ่ายแดงเอาแล้วครับเอาแล้วครับสูสีคู่ขี้แล้วครับตอนนี้เอา เหลืออีกหนึ่งนาทีสามสิบวินาที เสมอแดงสองรองครับตอนนี้ฝ่ายแดงพุทโธเดินโอ้ยชกคนเตะซ้ายเอาแล้วครับเตะมือได้สนุกครับผมเอาครับช้างมงคลโต้เกี่ยว มึงทีกูทีตอนนี้ ท้ายโอ้ยเอาละครับพุทโธเดินได้เป็นคนตั้งรับจับตา เอาครับบวกกันแล้ว เอาละครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบสองช่วงตัว โอ้ย โอ้ยดอก สวยครับฝ่ายเจ้าช้างมงคล ฝ่ายแดงได้เปรียบสามช่วงตัวตอนนี้เอาแล้วครับนัวเนียนัวเนียแล้วครับดวลเข่าดวลแข้งกันตอนนี้ เปิดเกมครับฝ่ายแดงเจ้าพุทโธโอ้ยช้างมงคลเตะ ทันกันตลอดครับเอ้ายูโดหรือเปล่าเราใครอยู่บนครับผม เอาฝ่ายน้ำมันอยู่บนด้วยก็สนุกครับตอนนี้เสมอแดงอย่างเดียวเอาแล้วสนุกครับชิงดำแน่นอนครับพุทโธเดิน บังไว้ไม่เข้าเอาครับพุทโธโอ้ย เอาครับมึงทีกูทีหมดยกที่สี่ ชิงดำแน่นอนครับทรงนี้ เอาครับมือไหนมือกันครับตอนนี้ราคายังไม่นิ่งครับโอเคครับหมดยกที่สี่ เอาละครับจะปล่อยตัวยกที่ห้านะครับผม ตรงนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบแค่ห้าต่อสี่เท่านั้นเองนะครับผมเอาละครับ ห้าสี่ต่อสามสองรองก็ฝ่ายแดงเจ้าพุทโธไฟเตอร์มวยไทยครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าช้างมงคลสพงษ์อมร แดงพัทลุงน้ำเงินสงขลาเอาละครับ ลูกเตะก้านคอเตะหน้าดอกนั้นจะทดในไว้ในใจกรรมการหรือเปล่านะครับอ่าชิงดำกันเลยครับ เอาครับเป็นต่อมาตลอดเลยครับฝ่ายแดงไม่มีเป็นรองสักนิดเดียวเลยครับอ่าดูว่าจะ โอ้ย เอาละครับ ดูครับตั้งรับจับทางก็ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินเจ้าช้างมงคลสพงษ์อมร ฝ่ายแดงครับเจ้าพุทโธไฟเตอร์มวยไทย เอาครับจะ โอ้ย เอาละครับ ไม่ค่อยมีอะไรกันมากมายต่างคนต่างระวังครับเสมอแดงอย่างเดียวครับตอนนี้โอ้โห มวยคู่นี้ดูยากนะครับผม พอยกห้านี่แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับผม อ่าเสมอแดงอย่างเดียวตอนนี้ฝ่ายแดงเจ้าพุทโธไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงินช้างมงคลสพงษ์อมร ฝ่ายแดงนี่ก็ล่าสุดก็เสมอเจ้าเจเจที่ราชดำเนินครับฝ่ายน้ำเงินก็ แพ้เจ้าสายเลือดมาที่ราชดำเนินเช่นกันนะครับ เอาครับ โอ้ยกห้าไม่ทำอะไรกันเลยนะครับผม ดูว่าลูกเตะก้านคอลูกนั้น กรรมการจะทดไว้ในใจให้ฝ่ายน้ำเงินหรือเปล่านะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ราคาที่ฝ่ายแดงได้เปรียบนะครับผมมา เอาละครับฝ่ายแดงได้เปรียบเจ็ดสี่สองต่อห้าสองรองตอนนี้ห้าสองรอง เอาละครับ เสียดายเวลามากตอนนี้เหลืออีกนาทีกว่าเลยครับผม เอาละครับผมดูว่าจะออกฝั่งไหนนะครับ พูดถึงอาวุธนี่ผมว่าสูสีมากเลยครับ โอกาสเสมอก็สวยครับคู่นี้นะครับอ่า ถ้าให้กันจริงๆเนี่ยถ้าเป็นผมนะครับผม ผมว่าน้ำเงินได้ลูกเตะก้านคอลูกนั้นนะครับอ่าเตะหน้าสะบัดเลยครับลูกนั้นจะดูดีมีภาษีครับผม เอาครับและแต่มุมมองของกรรมการครับตอนนี้ก็ฝ่ายแดงเป็นต่ออยู่นะครับผมอ่า อ่าครับต่างคนต่างโบกไม่ให้เข้าลุ้นกันครับผมว่าจะออกฝั่งไหนจากกรรมการทั้งสามท่าน อ่าครับ เอาแล้วของออกแล้วตอนนี้ของออกแล้ว เอาแล้วคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับตอนนี้ โบกอย่างเดียวครับตอนนี้เอาแล้วครับ เสมอแดงอย่างเดียวเสมอแดง เฮียตีนี่ครับ อ่าครับเสมอแดงกวักแดงอย่างเดียวนะครับอ่าเอาละครับบางคนก็โบกน้ำเงินหลอกก็มีนะครับ เอาครับเลย สิบสองวินาที หนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว เอาละครับ หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายเอาละครับลุ้นกันจะออกฝั่งไหน คู่ขี้สูสีนะครับผมเมื่อคู่นี้ พอยกห้าไม่ทำอะไรกันเลยครับอ่า เอาครับจะออกใครครับกรรมการลุ้นกันเสมอสวยคู่นี้ครับผม เอาละครับ ว่าแล้วครับเสมอสวยที่สุดครับผม พอยกห้าไม่ทำอะไรกันเลยครับ อ่าน้ำเงินก็ได้ลูกเตะก้านคอลูกนั้นด้วยครับอ่าทั้งคู่เสมอกันไปนะครับระหว่างเจ้าพุทโธกับเจ้าช้างมงคลนะครับผม พุทโธไฟเตอร์มวยไทยก็เสมอกันไปกับเจ้าช้างมงคลสพงษ์อมรเมื่อครบห้ายกสวัสดีครับ